นานมาแล้วยังมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ที่แก่ชรา ทั้งสองไม่มีอาชีพอะไร ปลูกผักปลูกข้าวกินเอง โดยมีกระต๊อบหลังน้อย อยู่ติดกับชายป่าและเทือกเขาห่างไกลจากผู้คน ไม่มีผู้ใดกล้ามาอาศัยอยู่ในบริเวณเทือกเขาแห่งนี้ เพราะลือกันว่า หุบเขาแห่งนี้มีอาถรรพ์ มีเพียงชายหนุ่มกับแม่ของเขาเท่านั้น ที่ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ โดยไม่เคยเจออาถรรพ์ใดๆ วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเกี่ยวหญ้าเพื่อนำมาให้กับควายที่บ้าน เขาก็ได้พบกับกระต่ายสีขาวตัวหนึ่ง กระโดดไปมา เหมือนไม่กลัวคน เขาจึงวางเคียวในมือลง และย่องเข้าไปใกล้ๆ หวังจะจับตัวมันมาให้ได้ แต่มันก็หนีไปได้ทุกที ชายหนุ่มตามเข้าไป จนกระทั่งถึงป่าลึก โดยไม่รู้ตัว ที่สุดมันก็หยุดยืนนิ่ง เขาจึงรีบตะครุบหมับ คราวนี้มันหนีไม่รอด แต่จู่ๆ ก็เหมือนมีพลังบางอย่าง ดูดตัวเขาเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง พริบตาเดียว เขาก็ไปโผล่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เขาไม่คุ้นเคยเลย ทั้งผู้คนที่แต่งตัวแปลกประหลาด และเมื่อได้เห็นชายแปลกหน้า พวกนางก็วิ่งหนีเข้าบ้าน ปิดประตู ประหนึ่งว่าชายผู้นี้จะมาทำร้ายยังไงอย่างนั้น ทำให้เขายิ่งแปลกใจเข้าไปอีก ชายหนุ่มเดินผ่านบ้านเรือนที่ปลูกห่างๆกัน ทุกบ้านเมื่อเห็นชายแปลกหน้าเดินผ่าน ต่างก็ปิดประตูด้วยความหวาดกลัว ยกเว้นหญิงสาวคนหนึ่ง นอกจากนางจะไม่ปิดประตูหนีแล้ว นางยังต้อนรับขับสู้ชายแปลกหน้าคนนี้อีกด้วย นายท่าน เข้ามาในบ้านข้าก่อนเถอะ ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดแล้ว นางเชื้อเชิญชายแปลกหน้าที่เดินเก้ๆกังๆอย่างไม่มีจุดหมาย เข้าไปในบ้าน ก่อนจะหาน้ำหาท่ามาต้อนรับแขกอย่างดี ทั้งนี้นางก็เป็นหลานสาวของผู้นำหมู่บ้านนั่นเอง เมืองนี้มีแต่ผู้หญิง นานๆจะมีชายต่างถิ่นหลงเข้ามาสักครั้ง ผู้นำหมู่บ้านซึ่งเป็นหญิงจะสั่งห้ามทุกคนพูดคุยหรือเสวนาด้วย และให้ไล่ชายแปลกหน้าออกไปจากหมู่บ้านทันที มิฉะนั้นจะถูกทำโทษตามกฎของหมู่บ้าน แต่หญิงสาวคนนี้นางเป็นคนดื้อรั้น และไม่ค่อยจะเกรงกลัวป้าของนางเท่าไหร่ และนางก็ไม่เห็นด้วยที่จะไม่ให้ผู้หญิงในหมู่บ้านมีความรักหรือมีครอบครัว เมื่อเห็นว่ามีชายหนุ่มแปลกหน้าผ่านเข้ามา นางจึงต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้นางก็เป็นสาวเต็มตัวแล้ว การที่จะเจอผู้ชายสักคนแสนจะยากนัก ที่นี่ที่ไหน ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยความสงสัย ที่นี่น่ะเหรอ เมืองใบไม้ เมืองใบไม้ มิน่าล่ะ ผู้คนที่นี่จึงสวมใส่เสื้อผ้าใบไม้ เสื้อผ้า หมายถึงเครื่องแต่งกาย หรือเครื่องนุ่งห่มน่ะ อ๋อ ก็เมืองนี้เป็นเมืองใบไม้นี่จ๊ะนายท่าน ทุกอย่างจึงสร้างมาจากใบไม้ แม้กระทั่งหลังคาบ้านก็ใช้ใบไม้ทั้งสิ้น ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นกับเมืองแปลกตา กำลังจะก้าวขาออกไปนอกชาน แต่ก็ถูกหญิงสาวดึงตัวไว้ได้ทัน เพราะตอนนั้นป้าของนางกำลังตรงเข้ามาที่บ้านของเธอ นางรีบหาเครื่องแต่งกายใบไม้มาให้ชายหนุ่มได้นุ่งห่มเพื่อพลางกายว่าเป็นหญิง ท่านป้าของนางจะได้จับไม่ได้ หลังจากแต่งกายเสร็จสิ้นด้วยเสื้อผ้าหน้าผมจากใบไม้ เสียงเขาก็ต้องทำให้คล้ายผู้หญิงด้วย ข้าเป็นชายนะ จะทำเสียงหญิงได้ยังไงกัน ท่านต้องทำ ไม่งั้น ท่านต้องถูกจับไปบูชายัญแน่ ชายหนุ่มกลัวจนตัวสั่น เขายังไม่อยากตาย เขายังมีแม่ที่ต้องดูแล จึงจำต้องทำตามที่หญิงสาวนั้นสั่ง เมื่อท่านป้าเดินขึ้นมาถึงบนเรือน นางก็ทำจมูกฟุดฟิต คล้ายๆได้กลิ่นแปลกปลอม หญิงสาวซึ่งเป็นหลานสาวเห็นท่าไม่ดี จึงรีบตรงเข้าไปทักทายโดยพลัน ท่านป้า มีอะไรหรือเจ้าคะ ทำไมถึงได้มาถึงที่นี่ ให้คนมาตามหลานก็ได้นี่เจ้าคะ มีสิ ป้าได้ยินนางพวกนั้น มันพูดถึงชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เมื่อถามมันมันก็ไม่รู้เรื่อง เจ้ารู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่า ไม่มีนี่เจ้าค่ะท่านป้า หลานไม่เห็นใครเลยเจ้าค่ะ งั้นเหรอ เอ๊ะ แล้วนั่น ใครกัน ทำไมป้าไม่คุ้นหน้าเลย อ๋อ นี่คือเพื่อนของหลานเองเจ้าค่ะท่านป้า เขาเพิ่งมาอยู่ที่นี่เจ้าค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม หญิงสาวแอบสะกิดแขนของเพื่อนสาว เพื่อนสาวจึงรีบตอบทันควัน เจ้าค่ะท่านป้า ข้าเพิ่งมาอยู่ใหม่เจ้าค่ะ หญิงชราพยายามเพ่งมองเพื่อนสาวของหลานสาว ที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาและหลบสายตาตลอดเวลา นางเริ่มสงสัย หลานสาวเห็นดังนั้นจึงรีบเอ่ยขัดขึ้น คือเพื่อนหลานคนนี้เขาไม่ค่อยสบายนะเจ้าค่ะท่านป้า เดี๋ยวหลานพานางเข้าไปนอนก่อนนะเจ้าค่ะ งั้นเหรอ งั้นป้ากลับก่อนละนะ เจ้าค่ะท่านป้า เดินดีๆนะเจ้าค่ะ หญิงชราเดินลงจากบ้านโดยไม่มีข้อกังขาใดๆ เพราะไม่คิดว่าหลานสาวจะกล้าโกหก ชายหนุ่มจึงรอดหวุดหวิด เขาถอนหายใจแรงๆออกมาด้วยความโล่งอก เฮ้อ ข้าอยากกลับบ้าน เจ้าช่วยพาข้ากลับบ้านได้หรือไม่ นายท่าน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เวลาของเมืองเรากับเมืองของนายท่านน่ะต่างกันมาก ชายหนุ่มจึงสอบถามว่าแตกต่างกันอย่างไร นางจึงได้บอกว่าเวลาของเมืองใบไม้นั้น ตอนนี้ 50 ปีจะเท่ากับเมืองมนุษย์อึดใจเดียวเท่านั้น ดังนั้นเขาสามารถอยู่ในเมืองนี้อีกกี่ปีก็ได้ ได้ฟังดังนั้นเขาก็เบาใจและยอมพักอยู่กับนาง หญิงสาวคนนั้นต่อ ระหว่างที่อยู่เมืองใบไม้ หญิงสาวเจ้าของบ้านก็ได้พาเขาไปเที่ยวทั่วเมืองอย่างเพลิดเพลิน และในคืนนี้ที่หมู่บ้านก็มีงานฉลองประจำปี เป็นการเซ่นไหว้เจ้าแม่ต้นไม้ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ หญิงสาวจึงชวนเพื่อนหนุ่มไปเที่ยวงานด้วย ข้าจะไปได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็ได้กลิ่นข้าหมด รู้หมดสิ ว่าข้าไม่ใช่คนที่นี่ ไม่ยากหรอก เอานี่ไป ลูกประคำดับกลิ่น มันจะกลบกลิ่นเจ้าจนหมดสิ้น เอาไปสวมใส่ไว้ที่ข้อมือนะ หญิงสาวยื่นสร้อยข้อมือ มีลูกประคำสีดำร้อยไว้หนึ่งลูก ให้ชายหนุ่มสวมใส่เอาไว้ตลอดเวลา และเมื่อตกกลางคืน นางก็พาชายแปลกหน้าคนนี้ ไปเที่ยวในงานที่มีผู้คนเดินสวนกันไปมามากมาย ชายหนุ่มกล้ากล้ากลัวกลัวกลัวว่าคนเหล่านั้นจะได้กลิ่นมนุษย์จากเขา แต่ทุกคนก็ไม่แสดงอาการใดๆ แสดงว่าลูกประคำนี้ได้ผล เขาจึงสบายใจ เดินเกาะแขนหญิงสาวเข้าไปในงานในคราบเพื่อนสาวของเธอ แต่จู่ๆก็มีกลุ่มเด็กน้อยวิ่งไล่จับกันตามประสาเด็ก และได้มาชนกับชายหนุ่มอย่างจัง จนเขาเซถลา แต่หญิงสาวได้ดึงแขนเอาไว้ได้ทัน อุ๊ย นายท่าน เป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เปล่า ข้าไม่เป็นไร เราไปกันต่อเถอะ จากนั้นทั้งสองก็เดินตรงเข้าไปหาผู้เฒ่า ซึ่งเป็นแม่งานในคืนนี้ ทั้งสองเข้าไปนั่งลง และก้มคำนับเพื่อคารวะผู้อาวุโสตามธรรมเนียม ผู้อาวุโสก็ยิ้มแย้มแจ่มใสที่ได้เห็นลูกหลานเข้ามากราบไหว้ แต่แล้วท่านผู้เฒ่าก็ต้องเอามือขึ้นมาขยี้ที่จมูก แล้วทำท่าฟุดฟิตอยู่หลายครั้ง ก่อนจะกระแทกไม้เท้าลงกับพื้นเสียงดังสนั่น ไอ้มนุษย์คนไหนบังอาจล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนของข้า จงออกมาเดี๋ยวนี้ ทุกคนฮือฮา มองหาว่าใครคือมนุษย์คนนั้น ชายหนุ่มกับหญิงสาวนั่งเงียบกริบ แต่เมื่อมือของเขาเคลื่อนไปจับดูที่ข้อมือของตน ก็ไม่ปรากฏสร้อยข้อมือดับกลิ่นนั้นเสียแล้ว ซึ่งสร้อยดังกล่าวได้ตกหล่นตอนที่เด็กๆวิ่งมาชนเขาก่อนหน้านั้น เขารีบสะกิดให้หญิงสาวรู้ตัวว่าบัดนี้เขาคงแย่แล้ว เมื่อรู้ดังนั้นทั้งสองก็เตรียมตัววิ่ง เพราะถ้าไม่หนีชายผู้นี้ต้องถูกบูชายัญแน่นอน เมื่อได้จังหวะทั้งสองก็รีบลุกขึ้น และวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ทุกคนในงานแตกตื่นตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กว่าทุกคนจะหายตกตะลึง สองคนนั้นก็วิ่งไปได้ไกลแล้ว ทั้งสองพากันวิ่งไปถึงชายป่า บัดนี้คงได้เวลาที่ชายแปลกหน้าต้องกลับบ้านเมืองแล้ว สองคนบอกลากันด้วยความอาลัย จากนั้น หญิงสาวก็ได้ล้วงมือเข้าไปในย่ามประจำกาย แล้วกอบเอาใบไม้ในย่ามมาใส่ในมือของชายหนุ่ม บอกเขาว่า นายท่าน ข้าไม่มีอะไรจะให้นายท่านนะ มีเพียงใบไม้แห้งนี้เท่านั้น ขอให้นายท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ขอบใจเจ้ามากนะ ข้าจะไม่ลืมเจ้าเลย ขณะที่ทั้งสองกำลังล่ำลากันอยู่นั้น เสียงชาวบ้านก็ไล่กวดตามมาติดๆ หญิงสาวจึงรีบผลักร่างของเขาอย่างแรง และหายวับต่อหน้าต่อตา บรรดาคนที่ไล่ตามมาไม่ทันเห็น ชายหนุ่มได้มาโผล่ที่จุดเดิมที่เขาหายไป ซึ่งเคียวของเขาที่เกี่ยวหญ้าก็ยังคงวางอยู่ที่เดิม กองหญ้าก็ยังคงเขียว ไม่มีเหี่ยวแห้งแต่อย่างใด เขาจึงรีบคว้าเคียวและหอบกองหญ้ากลับไปให้ควายที่บ้าน ซึ่งขณะนั้นแม่ของเขากำลังเตรียมตักอาหารรอลูกชาย เพื่อทานข้าวเย็นอยู่พอดี ชายหนุ่มจึงเชื่อหญิงสาวคนนั้นพูดว่าเมืองใบไม้นั้นเวลาต่างกันมาก เท่ากับว่าที่เขาหายไป เป็นเวลาเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น เมื่อกินข้าวเย็นเสร็จ เขาก็ได้นำใบไม้แห้งออกมาจากกระเป๋าสะพายหนึ่งกำมือใหญ่ หอบไปวางไว้ที่โคนต้นมะม่วงข้างบ้าน เพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้ แต่มีสิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่านั้น เพราะเมื่อมะม่วงออกผล มันเป็นมะม่วงทองทั้งต้น ลูกมะม่วงเป็นทองคำ สองคนแม่ลูกจึงกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เรื่องราวของเมืองใบไม้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ